เรามีเค้กเผือกฝอยทอง แล้วก็เค้กหมอนทองฝักฝอยทองเนาะ แล้วก็เค้กชาเขียว Hur mycket, pappa?
Två. Nära tre. 2,7.
Över, va?
Va?
Över.
Ja. Det har varit över nu en längre tid. Men bara två, tre. Sådär.
ปลุกเมียขึ้น ย่านเมียตายพี่น้อง นอนคักนอนแน่แท้ว่าซั่น เมียก็อารมณ์แบบว่ามันน้อยนะ อารมณ์มันลง
Olika.
อ๋อ Olika. Den där från potatis lika som jag glöm sverige vad säger เผือกภาษาสวีเดน ข้อยเห็นเขาเขียนอยู่ ข้อยลืม Den säger potatis, lika som potatis.
Ja.
Men den göra från ägg och socker. Här. Gott. Inte så sött.
Nej, det var det inte.
รอบนี้แซ่บ บ่ค่อยหวานเพิ่นว่า รอบก่อนมันหวานโพด ปลุกแม่น้อยกินกาแฟสิได้ฟื้น แม่น้อยนอนอยู่ 2 มื้อ 2 คืนแล้ว อากาศ 2-3 องศา บ่ลบ แต่ว่าหิมะละลายล่ะ คาดว่ามันสิบ่มาอีก Två, tre ute, men hoppas kommer inte mer snö.
Nej.
Men inte säkert.
Nej, det är inte.
เค้กใส่ชาเขียวก็แซ่บ อันนี้นะทุเรียนบ่จักสิบอกเรา คันเราฮู้เราสิบ่กิน เราบ่ฮู้จักดอกว่าทุเรียนมันเป็นจั่งใด ในความรู้สึกของเรา เราคิดว่ามันเหม็น เราก็บ่เคยหยิบเข้าปาก แต่ว่าคันบ่บอกก็บ่ฮู้ คือแม่น้อยแหละ กินป่นกบก็บ่ฮู้ดอก คันเขาบ่บอก แยกบ่ได้ดอก คันฮู้ปุ๊บก็เป็นโรคจิตแบบมันคิดเองนะ ทุเรียนหอมหอม หมอนทอง ตื่นเช้ามา กินข้าวกับแกงไตปลา หงายเงิบต่อพี่น้อง ลางเทื่อก็ทอดกุนเชียง ทอดไว้กับกุนเชียง ผัดผักกาด ข้าวก้อยน้ำแล้วก็กิน แล้วก็กินยา น็อกเจ้าของนอนอย่างเดียว
Och kaffe.
แซ่บ รอบก่อนก็สั่งแบบนี้แหละ แต่ว่ารอบก่อนซื้อหวานกว่านี้ คือว่าแม่น้อยกินยาหลายแล้วลิ้นมันจืดบ่
Mm.
Vem nytt påse eller kaffe?
Va?
Nytt påse som öppnar.
Ja.
Kaffe. Jag tror det är bättre. ทางบ้านกาแฟเปิดถุงใหม่นั่นบ่ รู้สึกว่าตัวนี้มันแซ่บ Det är okej. Om okej, måste köpa som company, det är bättre. Ibland okej, ibland inte så gott.
Ja, Köper lite olika kompanier.
เพิ่นซื้อ
Men den här är väl bra?
Den bra.
Mm.
Vilken kompani här? Kom ihåg?
Nej.
นี่ซื้อหลายอย่างมันก็ได้ลืมจำบริษัทบ่ได้บัดนี้ <coughs> อันนี้มันโอเค
Kommer inte ihåg. Kanske en som heter typ Arvid. Ja, bra.
แล้วไปยกใส่ปากเห็นแล้วมักกวาดจานที่จวบๆ เผ็ด แม่ปูก็ได้ถามข่าวว่าเป็นจั่งใด ไปหาหมออยู่บ่ Ska fråga på ibland någon dag. Måste gå till doktorn nu. Och doktorn, vad ska jag göra? Hon har tagit över, köpa den två stycken för mig, två så. ไอ้ปูซื้อต่อจากแม่น้อยสองกล่อง เอาไปไว้กิน เอาให้ลูกนำ ว่าซั่น แล้วก็ไปไว้กินยามเจ้าของแบบว่า เมื่อยมาจั่งซี้นะ นั่นก็ป่วยคือกัน ป่วยหนักคือกัน หากป่วยคนละ ป่วยแบบแม่น้อยนำ แล้วก็ป่วยคนละโรคนำ เดี๋ยวสิได้โทรไปหาอยู่ว่าจะไปจั่งใด หมอให้ไปพบอีกแล้วสิรักษาจั่งใด ทางนั้นก็ได้ ทางนี้ก็ยังบ่แล้ว
Tomorrow?
Ingenting.
Inte tvätta?
Vi har inte för tvätta, har inte för lukta. Har för tvätt, men har inte för lukta.
Ja.
Nästan slut. Jag tänker vara igång. Gå och handla, kan köpa.
Ja.
Jag kommer ihåg när jag ska skriva. นายถามว่ามื้ออื่นแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดหยังวันจันทร์ ซักผ้าบ่ เขาเรียกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มหมด ซักบ่ได้ดอก รอไปซื้อก่อน วันอังคารหา วันอังคารไปกลุ่มค่ะ วันพุธพบหมอจิตแพทย์ วันศุกร์สรุปผลค่ะ กับหมอซึมเศร้า
Då behöver jag inte sätta i värma bilen.
Nej, inte imorgon.
Nej.
Inte idag. Imorgon på kvällen kanske.
Ja, imorgon under dagen.
Ja.
Spelar ingen roll när. Jag ställer in han då så slår han på på tisdag morgon.
อ๋อ เพิ่นถามว่า คันซั้นมื้อนี้ก็บ่ต้องลงไปชาร์จรถให้มันร้อน ก็เลยว่าบ่ มื้ออื่นยามมื้อแลงจั่งไปชาร์จ เพราะว่ามื้ออื่นยามมื้อแลงมันเป็นวันจันทร์ยามแลงเนาะ วันอังคารแม่น้อยไปพบกลุ่ม ที่จริงแม่น้อยไปรถเมล์ก็ได้ เพิ่นหากบ่อยากให้ไปรถเมล์ เพิ่นอยากไปส่งเอง แต่ว่ารอบนี้คือสิบ่ได้ซื้อไข่ เพราะว่าไข่แผงซื้อมาหว่างอาทิตย์นี้ <coughs> ยังบ่ทันได้เปิด คันสิซื้อก็ซื้อแม่นแต่ผักกับบักหุ่ง รอบที่แล้วนั่นบ่เห็นบักหุ่ง บักหุ่งบ่งาม เห็นอยู่แต่ว่าบักหุ่งมันสุกแล้ว แม่น้อยก็เลยบ่อยากได้ แต่คันซื้อมากินสุกนั่นหวานหวานเด้ บักหุ่งเอามาแต่อันร้านแขกหั้นนะ Tala om papaya. Om de färdigนะ de jättegod. Söt. Äta som gula inte grön. Men tisdag jag köper bara grönsak. Ägg där inte öppna, kanske öppna idag. En paket.
Ägg?
Ni har fin en paket här.
Ja, men jag har några kvar.
Eller öppna imorgon. เพิ่นยังมีอีกอยู่บ่กี่หน่วย ก็ซั่นก็เปิด มื้ออื่นยังเปิด เปิดแล้วใส่กล่องไว้ให้เพิ่น พอใกล้สิไปหาหมอแล้ว มันละดิ่งลง มันเป็นนำคิดบ่ แซ่บเนาะ แซ่บกอด สั่งมาสองรอบแล้วค่ะ สำหรับขนมเค้ก มันแบบว่ามัน <coughs> เค้กโรลเนาะ มันแบบว่าพอดีชิ้น พอดีกินเนาะ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ